อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ ทะเลสาบอะคังนะคะ อยู่ตอน ทางตะวันออกของฮอกไกโดนะคะ ทะเลสาบอะคังนี่ก็จะมีชื่อเสียงเกี่ยวกับ ต้นกำเนิดของมาริโมนะคะ มาริโมนี่ก็จะแบบว่า เกิดเฉพาะที่นี่ เพราะว่าที่นี่จะมีเอกลักษณ์เฉพาะนะคะ เพราะว่าด้วยสิ่งแวดล้อม ที่มีความเฉพาะมีความเฉพาะตัวของทะเลสาบอะคังนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเรือนะคะ ถ้าเรามาทะเลสาบอะคังมีเวลาก็มาล่องเรือได้นะคะ ที่ท่าเรือของอะคังไซ Sightseeing Cruise นะคะ มีเรือบริการสามารถขึ้นเรือแล้วก็นั่งไปที่เกาะเขาก็จะจอดให้เราลงไปดูเป็นพิพิธภัณฑ์จุดกำเนิดของมาริโมนะคะ แล้วรอบๆนี้ก็สามารถเดินเล่นได้ เดินเล่นได้รอบทะเลสาบเลย แล้วก็ ใครที่สนใจอยากจะมาพักค้างคืนก็มีโรงแรมนะคะ มีโรงแรมเยอะเลยรอบๆทะเลสาบ เราก็เห็นนักท่องเที่ยวมานะคะ สามารถมาออนเซ็นแล้วก็ รอบๆก็จะมีร้านอาหาร มี เรือให้เราปั่นด้วยนะ มีเรือเป็ด อากาศค่อนข้างดีนะคะวันนี้ เดือนกันยายนวันที่ สิบเจ็ด กันยายนที่เรามานะคะ อุณหภูมิกลางวันประมาณ เอ่อ ยี่สิบ ยี่สิบ องศาแล้วก็มีลม วันนี้ฟ้าเปิดก็เลยแบบว่าเก็บบรรยากาศสวยๆมาฝากนะคะ ใครที่ชอบเอ่อบรรยากาศญี่ปุ่นนะคะ เราก็จะพยายามถ่ายเก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆ ก็สนใจก็กดติดตามได้นะคะ จะพยายามมาลงคลิปบ่อยๆ ขอบคุณทุกคนที่ เข้ามาชมคลิปขอบ